ไข่ดาวน้ำนะคะ ทำสามฟองพร้อมกันเลยนะคะ เราจะทำ อันนี้ผักกะหล่ำนะคะ ครึ่งหัวนะคะ เฮาสิเฮ็ดเส้นเล็กผัดไข่ใส่กะหล่ำนะคะ อันนี้ก็คือเจียวกระเทียมให้หอมนะคะ แล้วเราสิใส่ไข่สองฟองนะคะ นี่เลยค่ะ ใส่ไข่สองฟองนะคะ กะหล่ำครึ่งหัว ไข่ดาวน้ำสามลูก ใส่กับผัดอีกสองลูก โอ้ เป็นห้าลูกเลยนะคะ เดี๋ยวเอาเส้นใส่นะคะ นี่เลยค่ะ ผัดแบบนี้นะคะ เฮาก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นดอกนะคะ แต่ก็คือคิดอยากจะทำ อยากจะกินนะคะ เฮาสิใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่น้ำไปหน้อยหนึ่ง ใส่น้ำไปหน่อยหนึ่งนะคะ บางอย่างก็เคยทำ บางอย่างก็บ่เคยทำนะคะ แต่ว่าทุกอย่างที่ทำก็คือกินเองนะคะ นี่เลยค่ะ คิดว่าจะใส่ซีอิ๊วดีบ่คะ ใส่น้ำเพิ่มอีกจักหน่อยก่อนนะคะ น้ำมันแห้งแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เส้นเล็กผัดกะหล่ำใส่ไข่นะคะ เฮาคิดว่าถ้าเฮาใส่สีลงไปมันจะเป็นยังไงเอ่ย เดี๋ยวลองใส่ดูนะคะ นี่เลยค่ะ เฮาปรุงรสนะคะ น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ ใส่ลงไปจ้า น้ำตาลนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งตอนเฮาใส่ซีอิ๊วดำนะคะ สีจะออกเป็นยังไง แต่นี่ใส่น้ำมันหอยลงไปสีก็คือเปลี่ยนแล้วนะคะ ลองใส่ดูนะคะ สักนิดหนึ่ง เพื่อสีจะได้สวยๆ ใส่ซีอิ๊วดำนะคะ ก็เพิ่มสีสันนะคะ ได้ที่เสร็จแล้ว ใส่กะหล่ำเลยนะคะ กะหล่ำครึ่งหัวที่หั่นไว้นะคะ ทีแรกว่าจะหั่นชิ้นใหญ่ๆ นะ เอ้ย ชิ้นเล็กๆ นะคะ เพราะว่าหั่นชิ้นใหญ่ๆ ไปเลยดีกว่า ขอบคุณนะคะที่ติดตาม ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งนะคะ เฮ็ดบ่เป็น เฮ็ดบ่เก่งนะคะ แต่ก็อยากเฮ็ดนะคะ ชีวิตประจำวันของเรานะคะ อันนี้คืออาหารเย็นของเฮานะคะ ข้าวเย็นค่ะ ข้าวเย็นของเราวันนี้เราจะกินเป็นผัดเส้นเล็กแทนนะคะ เดี๋ยวผัดให้ผักกะหล่ำยุบนะคะ กับข้าวของเราส่วนมากจะบ่ค่อยเผ็ดนะคะ ถ้าเผ็ดก็คือทำให้แม่แล้วก็ลูกสาวกินนะคะ เขาจะกินเผ็ดไม่ได้เลยค่ะ เป็นกระเพาะนะคะ แสบท้องค่ะ สำหรับคนที่กินเผ็ดบ่ได้นะคะ หอมมากเลยจ้า นี่เลยค่ะ สีสวยอยู่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะตักใส่จานนะคะ